สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับไฟแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิปแรนดอมให้ทุกคนได้เล่นสนุกๆกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิปแรนดอมของเราคือเอาชัดๆนะคะ ชัดๆสิ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ นะ ชัดๆสิ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาไหมดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ขอดูพลังงานตอนนี้ของเขาหน่อยเขาทำอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่คะ เขารอนะคะ รอบางสิ่งบางอย่างอยู่ ส่องคุณด้วยนะเนี่ย Magician กำลังหาวิธีจัดการบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วยนะ King of Pentacles นิ่งนะคะ แต่วางแผนอยู่ นิ่งนะคะ เขานิ่ง เขานิ่ง นิ่งดู นิ่งดู นิ่งเตะ <laughs> นะ มีอีโก้ด้วยนะ คนคนนี้นะคะ Queen of Cup แต่เขาก็อยากรู้นะว่าคุณรักเขาหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาก็รู้แหละว่าคุณก็ยังรอและรักเขาอยู่ เอา Queen of Wands เขาก็ต้องการคุณเหมือนกันนะคะ ประมาณนั้น คุณก็ยังใจดีกับเขาเสมอ คุณก็ยังเป็นที่ปรารถนาสำหรับเขาเสมอนะคะ เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่แสนดี เป็นคนที่เขาปรารถนา เป็นคนที่เขาต้องการ เป็นคนที่มีผล มีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่เหมือนกันนะ เขารออยู่นะคะ เหมือนเขาวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่ จัดการกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะนะคะ เหมือนวางแผนที่จะเริ่มต้นนะคะ วางแผนที่จะกลับมา เพราะว่า Magician คือ Infinity นะคะ นะ วางแผนที่จะกลับมาอยู่แต่อารมณ์นิ่งๆเนี่ย เป็นที่ตัวเขานั่นแหละนะ ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นเก๊ก ทำเป็นฟอร์มอะไรเนี่ยของเขา แต่จริงๆน่ะ คุณมีผลต่อเขามากๆเลยนะคะ มีผลต่อเขามากๆเลย อ่ะดูหน่อย ดูหน่อยค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาในเวลานี้คะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูธาตุดิน พฤษภกันมังกรธาตุลม กุมมิถุนตุลธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะนะคะ มาครบทุกธาตุเลยนะเนี่ย คนวันพุธก็มานะคะ Judgment รอการปลดปล่อย รอความจริงนะคะ รอการปลดปล่อย รอความจริง รอบางสิ่งบางอย่าง Seven of Cups คุณก็ฟุ้งอยู่นะ <laughs> ก็ฟุ้งอยู่นะระหว่างรอเนี่ยนะคะ 6เหรียญ ก็ให้อภัยนะคะ คุณให้อภัยหรือก็อยากขอโทษเขาเหมือนกันเนาะ 1เหรียญเขายังเป็นคนที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะคะ ยังเป็นคนที่มีค่าต่อใจของคุณ ยังเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ให้อภัยอยู่เสมอแหละ บางทีฝันถึงด้วยหรือเปล่า Seven of Cups นะคะ ฟุ้งถึงฝันถึงคิดถึง ก็ จับตามองอยู่เนาะนะคะ จับตามองอยู่ เฝ้าดูอยู่ ประมาณนั้น อยากรู้ความจริง เหมือนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเขาอยู่เหมือนกันนะคะ อยากรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเขานะคะ ยังเป็นคนที่สำคัญเหมือนกันเนาะนะคะ โอเค ขอดูความรู้สึกของเขาในเวลานี้ที่มีต่อคุณหน่อย Page of Wands นะคะ คุณก็เป็นเหมือนคนที่มาสอนอะไรเขาหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันเนาะนะคะ The Sun The Sun ยังเป็นความสุขนะคะในหัวใจนะคะ เป็น The Sun เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง เป็นคนที่น่ารักนะคะของเขา แต่ว่ากำแพงนี่สินะ อุปสรรคและกำแพงระหว่างคุณเนี่ยมันเป็นอุปสรรคและปัญหาอยู่นะคะ คุณอาจจะยังสร้างกำแพงกั้นเขาอยู่หรือว่ายังปิดกั้นเขาอยู่หรือเปล่าเนาะนะคะ เขาอยากเรียนรู้ใหม่อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากทลายกำแพงของคุณ สี่ดาบ คุณก็นิ่งนะเนี่ย ใช่ไหม กำแพงคือ ความนิ่งของคุณ เขาเหมือนคนที่ตื่นรู้นะคะ ระหว่างที่พักเบรกกันเนี่ยนะ เหมือนคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ รู้ตัวเองแล้วนะคะ แฮงแมน แล้วก็รออยู่ ใช่เขารอนะคะ ไพ่ออกมาประมาณว่า รอที่จะจัดการบางสิ่งบางอย่างให้ลงตัว หรือรอที่จะวางแผนที่จะกลับมาอยู่ เพราะว่าคุณยังมีผลต่อใจอยู่นะคะ คิดอยู่ไง มันแบบ เอายังไง เอายังไงนะ เพราะว่าเมจิเชียนเนี่ยเป็นคนที่ ทฤษฎีเก่งอะ แต่ยังไม่ได้เก่งปฏิบัตินะ เพราะว่ามีอีโก้ด้วยนะคะ นะ ทฤษฎีก็คือคิดเก่ง เอาไงดี แบบนี้ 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 แต่พอจะลงมือทำยังไม่กล้านะคะ ยังไม่กล้า หรือก็ไม่ใช่เขาไม่กล้าหรอก แต่ติดอีโก้ด้วยเนาะนะคะ ก็ยังแบบ นะ รอก่อน รอก่อน อะไรอย่างนั้นนะ ซึ่งฟ้ามีความรู้สึกว่าตัวคุณก็ยังเป็นคนที่นะคะ น่าสิเนหา น่าหลงไหล เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ น่าเข้าหา เป็นคนที่สดใส เป็น The Sun อยู่เนาะนะคะ The Sun ในใจนะคะ มาดูกัน ว่า ข้อความของเขาอยากบอกคุณในเวลานี้คืออะไร เขามีอะไรอยากบอกคุณคะ เขามีอะไรอยากบอกคุณไหมในเวลานี้นะคะ คนวันอาทิตย์ก็มานะ เขาซ่อนตัวเขาอยู่นะคะ กับบางสิ่งบางอย่างซ่อนก็คือส่องนั่นแหละนะคะ ส่องดูคุณ เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ทิ้งคุณมาก่อน คุณก็ควรทิ้งเขานะคะ อาจจะเป็นแบบว่าถ้าคุณทิ้งเขา คุณจะทิ้งเขา เขาก็ไม่ว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่าอยู่ใกล้คุณเขาก็รู้สึก เหมือนเสพติดนะมึนเมานะคะลุ่มหลง เหมือนคุณเป็นสารเสพติด <laughs> คุณเข้ามาใกล้กว่าใคร คุณเข้ามาใกล้กว่าใคร เขาหลงคุณนะฟ้าว่านะคะ เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้ในสักวันหนึ่ง แต่ถ้าคุณไม่รอเขาคุณอยากที่จะไม่รอเขาแล้วเขาก็เหมือนเคารพการตัดสินใจของคุณนะอุ๊ย I love you นะคะ รักคุณนะ รักแหละนะคะ เขาบอกว่าเขาจากมาเพราะว่าเห็นคุณอยู่กับคนอื่นเห็นคุณกับคนอื่น คุณประชดเขาหรือว่าทำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกอุ๊ย I want you นะคะ I love you I want you บอกแล้วว่ารอนะคุณยังมีผลต่อใจอยู่นะคะ นะ เขาบอกว่า เขาไม่ยอมให้คุณเข้าใกล้เขา ไม่ใช่ฉันไม่ยอมให้คุณเข้าใกล้เขา เขาไม่ยอมให้คุณอะเข้าใกล้เขาถูกแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ เหมือนคุณพูดคุยกับเขาผ่านเสียงเพลงแล้วก็เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมแปลว่าอารมณ์อาจจะหน่อยๆนะเนี่ยนะคะแบบว่าเหมือนคุณประชดเขาด้วยการคุยกับคนอื่นหรือเปล่านะคะเขาอาจจะแบบรู้สึกน้อยๆถ้าฉันเป็นคนทิ้งเธอมาก่อนเธอจะทิ้งฉันก็ไม่เป็นไรนะแต่ฉันยังรักและต้องการเธออยู่นะนะคะ เธอยังอยู่ใกล้กว่าใครฉันยังเสพติดยังปรารถนาในตัวยังลุ่มหลงในตัวเธออยู่อะไรอย่างนั้นนะยังส่องยังมองแล้วหวังว่าจะดูแลเธอให้ดีกว่านี้เขาน่าจะดูแลคุณให้ดีกว่านี้เนาะหวังว่าคุณจะให้โอกาสเขาในสักวันหนึ่งนะคะให้อภัยเขาเนาะก็จะประมาณนั้นนะคะมาดูกันนะว่าชัดๆสิเร็วๆเนี่ย จะติดต่อมาไหม <laughs> นะเพราะว่าเมจิเชียนนะมันเป็นคนที่แบบวางแผนเก่งทฤษฎีเก่งโน่นนี่นั่นนะคะ นะแต่ปฏิบัติยังไม่ได้เรื่องนะคะยังไม่ได้เรื่อง ต้องดูก่อนว่า จะกล้าไหมนะคะ ความกล้ามีเป้ามีเป้าอะไรอย่างนั้น มาดู กล้าน่ะฟ้ามีความรู้สึกว่ามัน คนเราอะนะคะถ้าไม่ติดอีโก้นี่เนาะนะคะ ราชาถือเหรียญ นิ่ง นิ่งหนักปากหนัก ปากหนักค่ะ ขอดูหน่อยนะคะชัดๆเนี่ยเขาจะติดต่อมาไหม Four of Cups ยังงอนอยู่นะ ยังมีใครสักคนหนึ่งงอนอยู่ หรือไม่ต้องการแล้ว คุณหรือ Wheel of Fortune วันที่คุณไม่ต้องการหรือเปล่าเขาก็จะกลับมาเขาไม่อาจปล่อยคุณไปหรอกนะคะ Page of Coin เนี่ยคุณยังเป็น เหรียญที่สำคัญอยู่ยังมีค่าอยู่นะคะ The Fool แต่เหมือนยังให้อิสระเหมือนหน้ามึนกลับมาด้วยแหละนะคะ รอก่อน รอก่อน ให้อิสระให้พื้นที่แก่กันก่อนนะ ช่วงนี้อาจจะไปใช้ชีวิต ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ เหมือนช่วงอยู่ในการใช้ชีวิต รอที่จะมาไปต่อ ปรับความเข้าใจ Temperance ฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาจะหน้ามึนกลับมาแหละ เพราะเขารอที่จะแบบ นะคะ มาทำเนี่ย เหมือนคนที่ไปหาทางออกอยู่นะคะ หรือตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วนะคะ หาคำตอบในใจตัวเองได้แล้ว อู้ 10ถ้วยนะคะ นะ คุณก็แบบ Wheel of Fortune นะ คือการหมุนเวียนนะคะ อุ้ย Lover จะพยายามแหละนะคะ เขาจะพยายามเข้าหาคุณแหละ เขาฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณไปสิงอยู่ในหัวเขาแล้วอะ ราชินีถือไม้ก็มาอีกแล้วนะคะ คนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เขาต้องการ เป็นคนที่เขาอยากได้ เป็นคนที่เขาชอบนะคะ มีอิทธิพลมีผลต่อหัวใจ ทั้งจิตวิญญาณและหัวใจเลยนะคะ เก่งรอบด้าน เป็นคนที่เขาชื่นชม ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณนั้นช่างมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดเขาไปหมดนะ เขาหัวจะปวดนะคะ เรื่องของคุณ เพราะความรู้สึกว่าเขารักคุณนะ แล้วมันเป็นเนื้อคู่กันนะ เหมือนเขารู้นะคะ รู้ด้วยจิตใต้สำนึก จิตวิญญาณของเขานะ รับรู้ได้ถึงพลังงานของเนื้อคู่ พลังงานของโซเมตอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนอยากไปต่อด้วยนะ แต่ว่ามันต้องรอนะคะ ฟ้ามีความรู้สึก Wheel of Fortune เนี่ย ไม่เร็วก็ช้า ช้ามาก Wheel of Fortune นะคะ มันอยู่ที่โชคชะตานะคะ ไม่ได้อยู่ มันอยู่ที่โชคชะตาของคนทั้งคู่ คุณและคู่เป็นเนื้อคู่กันนะ แต่มันอยู่ที่ว่าใครจะตื่นรู้ ใครจะหาคำตอบนั้นได้เจอ ค้นหาคำตอบในใจตัวเองเจอ เมื่อไหร่จะตื่นรู้แค่นั้นแหละ เมื่อคำว่าตื่นรู้ก็คือพ้นวิบากกรรมนั่นแหละ ถ้ายังมีกรรมอยู่นะคะ เหมือนมีอะไรมาบดบัง ไม่ให้คิด ไม่ให้ทำในสิ่งนี้ หรืออยากทำก็มีเรื่องที่แบบ เอ้ย ต้องทำจัดการสิ่งโน้นสิ่งนี้ก่อนนะคะ ซึ่งมัน ถามว่า โอ้โห นะ มันมีอุปสรรคเยอะมากเหมือนกันนะคะ นะ อุปสรรคเยอะมากเหมือนกัน มีความเครียดอยู่เหมือนกัน แต่บอกไว้เลยว่ามันมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันไปต่อในความสัมพันธ์เนาะนะคะ อาจจะจนแบบว่า รอจนเบื่อหรือเปล่านะคะ หรือแบบ โอ้โห ไม่เอาแล้ว วันที่แบบ เฮ้ย ไม่เอาแล้ว ไม่ต้องการแล้วอะนะคะ เขาก็อยากจะแบบ มาเลยนะ เหมือน The Fool อะ คิดจะมาก็มานะคะ แบบ อยู่ดีก็มา อยู่ดีก็โผล่มาแบบนั้นเลยนะคะ แบบไหนอะ <laughs> คิดจะไปก็ไป คิดจะมาก็มา แบบว่าอยู่ดีก็โผล่มา แบบไม่ทันตั้งตัว แบบคิดว่าไม่คิดไม่ฝันว่าเอ้ยนะคะเขาจะมา อ่ะอาจจะต้องรอหน่อยนะ Wheel of Fortune ขึ้นมากับ Two of Wands นะคะมันยังต้องรออยู่นะต้องรอให้เขาไปค้นหาคำตอบในใจของเขาหรือตื่นรู้ของเขาก่อนเนาะถามว่ายังไม่ปล่อยนะคะยังถือไว้อยู่ยังไม่ปล่อยแต่มันเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะโชคชะตาพรหมลิขิตหรืออะไรก็ตามนะคะนะทำให้แบบ ยังไม่ใช่ตอนนี้ต่อให้ปรารถนาต่อให้รักคุณมากมายแค่ไหนหัวจะปวดแค่ไหนใช่หาคำตอบได้แล้วคุณคือเนื้อคู่คืออะไรแต่มันเหมือนต้องรอเวลาที่ใช่อยู่ดีนะคะเนาะก็จะประมาณนั้นมาดู Whisper of Love อยากบอกอะไรนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ คำว่าที่จะมาก็มาเนี่ยบางคนว่ามาเร็วเลย นะคะคำว่ารอของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันด้วยนะคะอยู่ที่ว่า บุญกรรม นำแต่งแบบ <laughs> Wheel of Fortune นะโชคชะตาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ อยู่ที่ว่าคู่ของคุณจะตื่นรู้เมื่อไหร่นะคะเขาจะรู้ตัวเองเมื่อไหร่เขาจะตื่นรู้เมื่อไหร่นั่นแหละนะ Turn on your heart light ยังไงก็มานะคะได้เปิดไฟในหัวใจของคุณอีกครั้งยังไงหัวใจคุณก็สว่างไสวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแน่ๆนะคะ เต็มไปด้วยเพราะว่าเต็มไปด้วยความรักนะคะ อย่าเศร้าไปเลยนะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองนะคะเขาบอกว่านะ ความรักรออยู่นะคะ Focus on love look for the good in everyone มองหาข้อดีนะคะมองให้เจอข้อดีในตัวคนคนนี้ เนาะเขาอาจจะเป็นคนที่ดูร้ายกาจเขาอาจจะเป็นเนี่ยนะคะมังกรที่ดูร้ายกาจแต่จริงๆอ่ะ เขา มีข้อดีมังกรก็เป็นสัตว์ที่จงรักภักดีต่อเจ้าของเนาะนะคะมั่นคงต่อคนที่เป็นเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยเจ้านายคืออะไรก็จะเป็นทาสรักคุณนะคะ เขาบอกว่าคำตอบอยู่ในใจคุณไม่ใช่ความคิดของคุณนะคะ เพราะหัวใจเป็นประตูสู่จิตวิญญาณค่ะ Twin Flame นะคะสองกายหัวใจเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานเนี่ยเชื่อมกันอยู่แน่ๆเขาบอกว่าคุณอาจไม่เข้าใจนะทำไมบางสิ่งบางอย่างจึงเกิดขึ้นกับคุณอย่างไรก็ตามนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณมีเป้าหมายที่สูงกว่าเสมออีกไม่นานพระพรจะถูกเปิดเผยผ่านความโกลาหลเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอีกไม่นานนะคะใช้คำว่าอีกไม่นานนะเพราะฉะนั้นถือว่าไม่นานเนาะนะคะถือว่าไม่นาน มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เพื่อตื่นรู้ทางจิตวิญญาณจริงมีอะไรมีเป้าหมายที่สูงกว่าเสมอนะคะ วันหนึ่งคุณจะรู้เลยว่านะ มันต้องขอบคุณสถานการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นด้วยนะคะ มันจะทำให้คุณเป็นคนที่ perfect ขึ้นนะคะ perfect ในแบบของคุณนะ ภูมิใจในตัวเองที่ผ่านเรื่องราวแบบนี้นะคะ หนักแน่นมั่นคง เก่ง สามารถ เป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆ ชื่นชมในตัวเองจริงๆนะคะ แล้วสู้ทุกอย่างได้ความเอื้ออาทร การเปิดเผย ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปิดเผยออกมานะ ความเอื้ออาทร ความรัก ความเมตตานะคะ การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล นิสัยกระบวนสันดานบางสิ่งบางอย่างกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงนะคะ คนคนหนึ่งถ้าเปลี่ยนนิสัยเพื่ออีกคนหนึ่งได้ ฟ้ามีความรู้สึกว่าสำคัญไหม สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็สองกายหัวใจเดียวเนาะ ค่อนข้างที่จะ รู้สึกถึงพลังงานของกันได้ดีนะ อาจจะเป็นคู่ทวินเฟลมเลยนะคะ ก็ไม่อยากจะพูดถึงว่าเป็นคู่ทางจิตวิญญาณเนาะ เพราะว่ามันคนเข้ามาดูมันก็เยอะนะคะ มันไม่ใช่ว่าใครจะเป็นคู่ทางจิตวิญญาณได้เนาะนะคะ แต่เอารวมๆก็คือจิตวิญญาณมันผูกพันกัน แล้วมันเชื่อมพลังงานกันได้ รับรู้ความรู้สึกของกันได้นะคะ เกาะมหาสมบัตินะคะ เป็นคนที่เลอค่า เป็นคนที่มีค่าต่อใจกันและกันนั่นแหละนะคะ เลอค่าสำคัญ ยังเป็นอะไรที่สำคัญอยู่ ยังเฝ้าดูอยู่ ยังเฝ้ามองอยู่เสมอนะคะ ยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่เสมอ ทุกๆค่ำคืนนะคะ ช่วงเวลาแห่งการต้องพยายามปีนป่าย ช่วงเวลาแห่งการขาขึ้น ช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องที่ต้องทำเยอะมากเลยก็ได้นะคะ มีเรื่องที่ต้องทำเยอะ ต้องต่อสู้กับชีวิตเยอะนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วยก็ได้นะ การเปิดกว้างมาอีกแล้ว การเปิดเผย การเปิดกว้างนะคะ เปิดใจยอมรับ เปิดใจให้มันกว้างเนาะนะคะ Heaven Door ประตูสู่สวรรค์ มันจะไปในทิศทางที่ดีนั่นแหละนะ เราอย่าทำเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างอะ รับมันไปเถอะ มันเป็นเรื่องราวดีๆ มันเป็นสิ่งดีๆที่ควรปฏิบัติที่ควรทำก็ทำมันไปเถอะเนาะนะคะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้า เพื่อสิ่งที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ความเบาสบาย ประตูสู่สวรรค์ความเบาสบาย ถ้าบอกว่านะ เราต้องปฏิบัติทางจิตวิญญาณนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะ ก็ลองทำ คนเราแรกๆอะ ถ้าอะไรที่มันไม่เคยทำ มันก็มองว่าเป็นเรื่องยากนะคะ แต่เมื่อทำไปแล้ว พอมันมีความสุขที่ได้ทำอะ มันจะรู้สึก ทำอะไรก็ตาม ถ้ามีความสุขอะ มันจะทำแล้วมันจะไม่อึดอัดนะคะ การสื่อสารที่ชัดเจนต่อจากนี้นะคะ การสื่อสารที่ชัดเจนต่อจากนี้ โอ้ยังไงก็คืนดีการ recovery นะคะ การฟื้นฟู การรื้อฟื้นนะคะ แล้วก็ฟังเสียงภายในตัวเองนะคะ ฟังเสียง ฟังคำตอบภายในตัวเองเนาะ จะเอายังไง จะทำยังไงนะคะ ถือว่าดีงามนะ อนาคตนะคะ การติดต่อสื่อสารที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นมีการติดต่อสื่อสารมาแน่ๆนะคะ อย่างที่บอกมีแน่ๆ แต่ว่าต้องรอก่อน รอให้เขาตื่นรู้ก่อน แล้วอย่างที่บอกชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะนะคะ เอาขอให้เร็วที่สุดนะ อีกไม่นานพระพรจะถูกเปิดเผยผ่านความโกลาหล เพราะว่ามันเชื่อมต่อกันอยู่ มันเชื่อมต่อกันอยู่นะคะ ไม่ได้ตัดขาดจากกัน แล้วยัง turn on your heart light ด้วย แต่มันต้องมีความเอื้ออาทรนะคะ เขายอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราก็ต้องรู้จักที่จะเมตตาให้อภัยเนาะนะคะ Make the effort นะคะ พยายาม อาจจะทั้งคู่นั่นแหละที่จะพยายามที่จะมีกันและกัน หรือตัวเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อมีคุณไว้นะคะ It is safe for you to love แล้วมันปลอดภัยที่จะรักแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะ ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะคะ ความเบาสบาย Heaven of Heaven Heaven door นะคะ ประตูสู่สวรรค์เนาะ ประตูสวรรค์นะคะ แล้วเนี่ย children ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า หรือยังเด็กอยู่นะ ต้องรอให้เติบโต หมายถึงจิตวิญญาณนะคะ นะ จะมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องพ่อไม่ไม่ไหมนะคะ เธอก็โตแล้วนะหมอฟ้านะคะ โตแล้ว แต่ยังมีความเป็นเด็กอยู่ไง ยังแบบ งองแงงอยู่นะคะ นะ มีความเป็น leadership มีความเป็นผู้นำนะ เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ justice หลักความถูกต้องความยุติธรรม ทำอะไรที่มันถูกต้องยุติธรรม นี่แหละคือโตแล้ว leadership นะคะ มีความเป็นผู้นำแล้ว มีความโตแล้ว มีอำนาจในการตัดสินใจแล้ว กล้าหาญแล้ว นั่นแหละนะคะ หลุมพราง การตกหลุมพรางทางความรัก การที่เป็นเหยื่อทางความรักนะคะ ก็เลยรู้สึกแบบอยากพักไปนะ แต่จริงๆทุกอย่างเขาบอกว่านะคะ ทิศทางชีวิตเป็นไปด้วยโชคชะตาและกรรม เห็นไหม กามานะคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ว้า ทุกคน เพราะฉะนั้นอะไรล่ะ มันลาวนะเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยคนคนนี้นะ เหมือนคุณและเขาเนี่ย พลังงานน่ะ มันเป็นคู่ที่มาส่งเสริมอำนาจบารมีนะคะ กันอยู่แล้วเนาะนะคะ แต่ว่ามันมีเนี่ยอย่าตกหลุมพรางทางความรักนะ อย่าตกหลุมพรางโชคชะตานะคะ เมื่อเจอเหตุการณ์อะไรจงรู้จักว่า เฮ้ยนะคะ มันเป็นวิบากกรรม มันเป็นอะไรที่ต้องเจอนะคะ แล้วถ้าผ่านช่วงนี้ไปอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่ดี เขาบอกทิศทางชีวิตมันเป็นไปตามโชคชะตาและกรรมลิขิตด้วยนะคะ เนาะ เอาเป็นว่านะ จริงๆอ่ะเขาอยากปกป้องคุณนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่ชัดเจนนะคะนะอำนาจตัดสินใจ มันอยู่ที่ โชคชะตานะคะ เหมือนเขาจะทำเขาสามารถทำได้นะเขาอยากมาง้อคุณอยากคืนดีกับคุณอยากติดต่อสื่อสารกับคุณแต่เหมือนแบบ อำนาจของโชคชะตาที่เหมือนดลจิตดลใจเขานะคะให้แบบว่าเอ้ยอย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนนะยังไม่ถึงเวลายังไม่ใช่เวลา แบบนี้นะแล้วแต่ละคนด้วยนะคะนะสร้างบุญสร้างบารมีแล้วก็นะคะเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกันเนาะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรักแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะบ๊ายบายค่ะ